สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Sound Tech Studio Production นะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่ปกช่อง YouTube ยังไงให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับนะ เหมาะสำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่นั่นแหละนะ ซึ่งความจริงใครเคยทำแล้วก็มาดูคลิปนี้ก็ได้นะครับนะ ซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ความรู้มาแชร์วิธีให้ท่านผู้ชมได้เอาไปปรับใช้กันนะครับนะ ซึ่งคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจอยู่กับผมเสมอนะครับนะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราขอเข้าไปที่แอป YouTube กันเลยดีกว่านะครับนะ ซึ่งผมลืมบอกไปนะครับนะ การที่ว่าเราจะต้องใส่ปกช่องนะครับนะ จะต้องเข้าไปที่ Google Chrome ใช่ไหมครับ อันนี้คือไม่มีปัญหานะครับ ก็ไม่ต้องเข้าไปที่ Google Chrome เพราะว่า YouTube อัปเดตล่าสุดก็จะมีเป็นในส่วนของฟังก์ชันเปลี่ยนเป็นภาพขนาดย่อ เฉพาะแบนเนอร์ช่อง YouTube เนาะ ก็จะประมาณนี้แหละนะ ซึ่งวิธีดังต่อไปนี้นะครับ ให้กดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ด้านบนตรงรูปค้นหา แป๊บหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าของผมมันอาจจะมีบางอย่างผิดพลาดปกติก็ไม่เป็นไรหรอกนะ มันอาจจะไม่มีก็ได้นะครับก็จะประมาณนี้นะ โอเค กดเข้าไปที่ช่องของคุณ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็หน้าตาก็จะไม่มีเลยนะครับนะ อันนี้ก็ไม่ใช่ช่องหลักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องเอาไว้ใช้ส่วนตัวแหละ ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็เป็นช่องส่วนตัวจริงๆนะ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก ไม่เน้นที่จะลงคลิปหรอกนะ โอเค ผมอธิบายเยอะอาจจะไม่มีใครเข้าใจเลยนะครับนะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราขออนุญาตเปลี่ยนเลยดีกว่านะครับนะ ให้กดเข้าไปที่รูปกล้องถ่ายรูปนะครับ พอกดรูปกล้องถ่ายรูปแล้วก็จะมีในส่วนของ 2 ตัวเลือกเช่นกันนะครับ ก็มีถ่ายรูปเลือกจากรูปภาพของคุณเนาะ ก็ให้กดเข้าไปที่เลือกรูปภาพของคุณเลยนะ โอเค ในระหว่างนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนรูปภาพกันก่อนเลยนะครับ
Later.
ในระหว่างที่ผมเลือกรูปภาพเสร็จแล้วนะครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับนะ ก็สามารถปรับขยายปรับแต่งรูปภาพได้นะครับนะ ซึ่งของผมเนี่ย ส่วนตัวผมจะชอบแบบนี้นะครับนะ หรือว่าจะเอาแบบไหนก็ได้ หรือว่าจะเอาแบบซูมเข้าไปเลยก็ได้นะ ก็จะดูสวยกว่าเยอะนะครับนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแล้วแต่ของแต่ละคนว่าจะตั้งค่าแบบไหนก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ โอเค ส่วนตัวผมก็จะปรับประมาณนี้แหละนะ ท่านผู้ชมอาจจะปรับความชอบของแต่ละคนนั่นแหละนะ ก็จะประมาณนี้นะ โอเค ให้กดบันทึกนะครับ พอกดบันทึกแล้วนะครับ ก็รอระบบสักพักหนึ่งนะครับ ระบบกำลังจะประมวลผลรูปภาพอยู่นะครับนะ ก็จะประมาณนี้แหละนะ โอเค รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ครับ อัปเดตแบนเนอร์ช่องของเราเรียบร้อยแล้ว ของคุณก็เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับนะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าในการประมวลผลของช่อง YouTube นี่ก็จะเป็นยังไง ก็จะประมาณนี้นะครับนะ นี่เห็นไหม ช่อง YouTube ผมก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับนะ หรือไม่ว่าจะเป็นช่องผมนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นช่อง Sound Tech Studio เนาะ ก็จะประมาณนี้แหละนะ โอเค ก็จะเป็นรูปภาพแบนเนอร์ประมาณนี้นะครับนะ ก็จะประมาณนี้แหละนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำปกคลิป หรือไม่ว่าจะเป็นการทำแบนเนอร์แบบเบสิกนะครับนะ ซึ่งคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับ ที่เข้ามาติดตามชมนะครับนะ หวังว่าคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์มีสาระดีๆแบบนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ภายคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ บาย